หากเราไม่แก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน นโยบายสำคัญสำคัญในหลาย ๆ เรื่องเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องแก้ปัญหาความเรื่องราวความยากจนเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรา ทำงานมา10 กว่าปีแล้ว เชื่อว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล หากเราไม่แก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันคู่ขนานกันไป เพราะฉะนั้นก็คงเห็นโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคตนะครับ การแสดงเจตจำนงอย่างมุ่งมั่น ท่านเห็นความสำคัญ เห็นความสำคัญของ ความยั่งยืนของทางการเมืองนะครับ ว่าเรื่องนี้จะต้องได้รับการใส่ใจและแก้ไข เพื่อจะได้การยอมรับนะครับจากสังคมโดยรวมประชาชนโหยหาการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอยู่ ก็คงจะได้ติดตามต่อกันต่อไป